เข้าไปข้างในเข้าไปนั่งได้
จะทำไงโดยการวางแผนว่าเราจะแต่งเมนยังไงให้ คุณแม่โดยที่ว่าจะไม่เอาดอกไม้สดจะเอาเป็นของใช้นะครับ
ป้าตอกหน้าปูก็ตอกตามไป กระถางธูป
พอเสร็จ จากงานเราอะไรก็จะไปบริจาคให้โรงพยาบาลสนามนะครับเพื่อใช้ใน สถานการณ์โควิดนะครับ
ยาวหน่อย ขาวไม่พอก็เอาเก้าอี้สีเขียวมาเสริมมันก็ได้นะครับเดี๋ยวช่วยกันปิดธุระด้วย พวกคนไม่พอ
ก็บังเอิญวันที่ 20นะครับแม่ได้เสียแต่นี้ก็เลยคุยกับทางพี่ทางน้องว่า จะทำไงโดยการวางแผนว่าเราจะแต่งเมนยังไงให้ คุณแม่โดยที่ว่าจะไม่เอาดอกไม้สดจะเอาเป็นของใช้นะครับ ของใช้ก็มีทั้งของใช้ของกินและของใช้เราก็เลยเอาทั้งสองอย่างทั้งของกินของใช้พอเสร็จ จากงานเราอะไรก็จะไปบริจาคให้โรงพยาบาลสนามนะครับเพื่อใช้ใน สถานการณ์โควิดนะครับ ทางเราก็ออกไอเดียว่าเรา อยากได้แบบนี้นะเป็นรูปนกรูปหงส์อย่างเงี้ยครับเราก็ออกไอเดียแล้วทางร้านเขาก็เขียนแบบมาให้เราดูอย่างเงี้ย มีของใช้ก็มีมาม่ามี อาหารแห้งแล้วก็มีไมโลมีโอโม่มี คัพมีสบู่อย่างเงี้ยครับประมาณ5,000 ชิ้นได้ นะครับ ช่วงนี้ฝนตกเรายังไม่รู้ว่ามันตกหรือไม่ตกถ้าเอากล่องมันจะเสียเราก็เลยเอาที่เป็นแพ็คนะครับ จะเอาไปมอบให้ตามศูนย์ต่างๆที่เป็นโรงพยาบาลสนามนะครับในอำเภอห้วยแถลงก็มี8แห่งนะครับเราจะไปทุกแห่งแล้วก็จะให้เขามารับนะครับ
ทางนะครับ รองผู้อำนวยการ โรงเรียนนะครับรักษาการโรงเรียนที่ การศึกษาโรงเรียนที่เด็ก
วันนี้ก็ได้รับแรงศรัทธาจากพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวเราถ้าเก้าอี้ขาวไม่พอก็เอาเก้าอี้สีเขียวมาเสริมก็ได้นะครับเดี๋ยวช่วยกันปิดธุระด้วย คิดว่าคงไม่พอ เข้าไปข้างในเลย เข้าไปข้างในเข้าไปนั่งได้
โทษครับ
ถ้าตอบหน้าคนก็ตอบตามไป กระถางธูปไปเดินไปแล้วก็ลูบเดินไป ตรงนั้น เวลาหน่อย ไปก่อน พร้อมแล้วนะครับพร้อมแล้วเดินเลย ช่วย
สิบตำรวจเอกบรรพต ฉัตรไทยสงฆ์